สวัสดีครับ ต่อกันข้อที่ 42 สามัญปี 61 นะครับ โจทย์บอกว่าสารข้อใดไม่เป็นไอโซเมอร์กันทั้งหมดนะครับ ย้ำเลยนะครับว่าไม่เป็นไอโซเมอร์กันทั้งหมดนะครับ ก็คือเขาถามตัวที่มันไม่ได้เป็นไอโซเมอร์นะครับ โจทย์ข้อนี้เนี่ยใครที่ยังนับคาร์บอนยังนับไฮโดรเจนช้านะครับ ผมแนะนำว่าให้ไปจำตรงนี้ให้ได้นะครับ ก็คือขั้นแรกเนี่ยนะครับ อันนี้คือผมเฉลยแบบตามความเร็วปกติของผมนะครับปกติเนี่ยเวลาเราจะนับสารเคมีว่ามันเป็นไอโซเมอร์กันหรือเปล่า 1 เราจะต้องหาก่อนว่ามันมีสูตรโมเลกุลเหมือนกันไหม แล้วค่อยไปดูสูตรโครงสร้างทีหลังนะครับ ย้ำนะครับผมดูสูตรโมเลกุลก่อนแล้วค่อยไปดูสูตรโครงสร้างนะครับ วิธีนับสูตรโมเลกุลแบบเร็วๆเนี่ยเราจะนับคาร์บอนก่อนว่ามันมีกี่อะตอมนะครับ ปกติเราจะเริ่มสตาร์ทที่อัลเคนเป็น CnH2n บวก2ตามผมทันนะครับ แล้วทีนี้พอเรานับคาร์บอนเสร็จไอตัวไฮโดรเจนเนี่ยนะครับเราจะใช้สูตร 2n บวก2ไปนะครับ แต่มันต้องดูด้วยว่าในโครงสร้างเนี่ยมีพันธะคู่มีตำแหน่งอะไรที่จะหัก H จะหักไฮโดรเจนกันหรือเปล่า เช่น ถ้าคุณไปเจอพันธะคู่เนี่ยคุณจะต้องหักไฮโดรเจนออก 2 อะตอม ถ้าไปเจอพันธะ3เนี่ยคุณจะต้องหักไฮโดรเจนออก 4 อะตอม ถ้าไปเจอโครงสร้างบริเวณใดที่เป็นวงนะครับ เจอโครงสร้างบริเวณใดที่เป็นวง คุณก็จะต้องหักไฮโดรเจนออกอีก 2 อะตอมนะครับ แล้วถ้าไปเจอ double bond O นะครับ ก็จะหักออกอีก 2 อะตอมเหมือนกันนะครับ หักไฮโดรเจนออก 2 อะตอม แล้วมีอะไรอีก ถ้าไปเจอไนโตรเจนในโครงสร้างเช่นหมู่ฟังก์ชันพวกเอมีน เอไมด์นะครับ คุณก็จะต้องบวกไฮโดรเจนเพิ่มเข้าไปอีก 1 อะตอม อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ตรงนี้ต้องจำ concept ตรงนี้ให้ได้ ไม่งั้นมันจะนับช้ามากนะครับ ข้อสอบเราไม่ได้สอบแข่งกับตัวเราเองคนเดียวนะครับ เวลาไปสอบเข้าจริงๆเนี่ยเราแข่งกับคนอื่นด้วย เพราะนั้น ตรงนี้ผมแนะนำว่าถ้าจะสู้กับเขาให้ได้นะครับ แนะนำว่าจำตรงนี้ไปก็ไม่ได้ยากอะไร พันธะคู่หาย 2 พันธะ3หาย 4 เจอวงหาย 2 เจอ double bond O หาย 2 เจอ N บวก1แค่นั้นเองนะครับ ทีนี้มาไล่ดูครับข้อนี้ 1 2 3 4 5 6 สารตัวนี้มีคาร์บอนทั้งหมด 6 คาร์บอน แล้วโครงสร้างของเขาเนี่ยมีพันธะคู่ 1 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นก็จะโดนหักออกไปทั้งหมด 2H นะครับ ผมเนี่ยจะไม่คำนวณไฮโดรเจนแบบจริงๆนะครับทำไมผมไม่คำนวณไฮโดรเจนแบบจริงๆอ่ะผมทำให้ดูเลยก็ได้นะครับ เช่นถ้าผมนับตัวนี้ 1 2 3 4 5 6 6 คาร์บอนใช่ไหมครับ C6 H เนี่ยผมก็จะตั้งสูตรอัลเคนในใจว่านะครับแทน 6 ลงไป6คูณ2เป็น 12 12บวก2เป็น 14 โอเค H จริงๆเนี่ยถ้าสารตัวนี้เป็นอัลเคนเนี่ย H มันควรจะเป็น 14 ถูกไหมครับ แต่ด้วยความที่โครงสร้างเนี่ยมันมีพันธะคู่อยู่ 1 ตำแหน่ง พอมีพันธะคู่ 1 ตำแหน่งปั๊บ เห็นไหมครับเจอพันธะคู่1ตำแหน่ง H มันจะหายไป2นะครับ H มันจะหายไป2เพราะนั้นจาก14ลบออก2มันก็เหลือเท่าไหร่มันก็เหลือ12ถูกไหมครับแล้วตัวต่อไปคุณลองดูนะนับอีก1 2 3 4 5 6นับเฉพาะคาร์บอนอย่างอื่นไม่ต้องนับเข้าใจไหมครับนับเฉพาะคาร์บอนอย่างอื่นไม่ต้องนับตัวนี้เนี่ยเป็น C6 นะครับแล้วก็นับ H นะครับ H ก็ไปตั้งเอาสูตรอัลเคนขึ้นมาก่อนนะครับตั้งจากสูตรอัลเคนก่อนคาร์บอนเนี่ย6ไฮโดรเจนเนี่ย2คูณ2เป็น6คูณ2เป็น12 12บวก2 H เป็น14นะครับจริงๆไอสารตัวนี้ H มันต้องเป็น14แต่ด้วยความที่โครงสร้างมันเนี่ยมีพันธะคู่1ตำแหน่งพันธะคู่1ตำแหน่ง H จะหายไป2จาก H 14ก็จะเหลือนะครับ H 14แล้วก็ลบออก2นะครับก็เหลือ H 12เห็นไหมครับสูตรโมเลกุลเนี่ยเหมือนกันนะครับสูตรโมเลกุลเหมือนกันแต่ว่าสูตรโครงสร้างเนี่ยต่างกันนะครับคุณดูสูตรโครงสร้างเป็นนะครับดูสูตรโครงสร้างนะครับสูตรโครงสร้างเนี่ยต่างกันสูตรโมเลกุลเหมือนแต่สูตรโครงสร้างต่างแบบนี้เป็นไอโซเมอร์นะครับแบบนี้เป็นไอโซเมอร์นะครับโจทย์ถามที่ไม่ใช่ไอโซเมอร์ข้อนี้ผิดแน่นอนนะครับเพราะ2ตัวนี้มันเป็นไอโซเมอร์กันเห็นไหมครับข้อนี้ผิดแน่นอนแต่ถ้าคุณนับอย่างนี้จริงๆนักเรียนคิดตามผมสิครับว่าจะบ้าเลยครับ choice มันมีตั้ง5 choice แล้วถ้ามานั่งคำนวณกันอย่างนี้2นาทีมันไม่ทันนะครับ2นาทีมันไม่ทันเพราะนั้นโดยส่วนตัวของผม ผมจะทำอย่างนี้ผมจะนับเฉพาะคาร์บอน แล้วไฮโดรเจนเนี่ยผมไม่ต้องไปคำนวณว่าเฮ้ยถ้าเป็นอัลเคนไฮโดรเจนมันจะกี่ตัวไม่ต้องไปคำนวณนะครับว่าถ้าเป็นอัลเคนไฮโดรเจนมันกี่ตัวไม่ต้องไปสนนะครับสนแค่ว่ามันหัก H ออกกี่ตัวแค่นั้นพอเหมือนตัวนี้ C6 หัก H ออก2 C6 มีพันธะคู่หัก H ออก2ยังไงสูตรโมเลกุลมันก็ต้องเหมือนกันอยู่แล้วเข้าใจตรงกันนะครับสูตรโมเลกุลมันต้องเหมือนกันอยู่แล้วถ้ามันหัก H เท่ากันถ้ามันหัก H เท่ากันสูตรโมเลกุลมันก็ต้องเหมือนกันถูกไหมครับเพราะนั้นเวลาผมดูเฉพาะคาร์บอนแล้วดูว่าโครงสร้างเหล่านี้โดนหัก H ออกกี่ตัวแล้วพอนะครับแล้วพอเลยนะครับเข้าใจนะครับมาไปกันต่อตัวนี้นะครับมานั้นทีนี้ผมจะนับแบบปกติแล้วนะครับมาลองดูมีคาร์บอนกี่ตัว1 2 3 4 5ไอ้นี่ไม่ใช่คาร์บอนนะมีคาร์บอนทั้งหมด5ตัวC5 นะครับแล้วมีพันธะคู่นะครับก็หัก H ออก2นะครับ H เนี่ยไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่ไม่ต้องสนแต่มันหักออก2รู้แค่นี้พอนะครับรู้แค่นี้พอนะครับไอตัว O นี่ไม่หักนะ O นี่ไม่หักนะเพราะว่าเราจะหัก H นี่ก็ต่อเมื่อเจอ double bond O นะครับไม่ใช่ O แบบพันธะเดี่ยวอย่างนี้นะครับไม่ใช่ O แบบแอลกอฮอล์อย่างนี้นะครับเราจะหัก H ออก2นี่ก็จะเมื่อเจอ double bond O แล้วนี่ไม่ใช่ O นะนี่วงนะนี่อะโรมาติก นะใครอย่าบอกว่าเป็น O ไงนะตัวต่อไปนะครับ1 2 3 4 5เห็นไหมครับไอตัวนี้นี่คาร์บอน5นะครับคาร์บอน5แล้วก็ ไฮโดรเจนของเขาไม่ต้องสนใจว่ามันกี่ตัวไม่ต้องสนเลยว่ามันกี่ตัวเจอ double bond O แล้วหัก H ออก2นะเห็นไหมครับเจอ double bond O ปั๊บหัก H ออก2ทันทีเลยนะครับสารตัวนี้กับสารตัวนี้เป็นไอโซเมอร์กันแน่นอนตามผมนะครับสารตัวนี้กับตัวนี้เป็นไอโซเมอร์กันแน่นอนนะครับเพราะว่า C มันเท่ากันและมันโดนหัก H เหมือนกันนะครับบางคนเนี่ยอยากเอาละเอียดแบบโอ้ยพี่มันต้องมี O ด้วย มันจะสอบทันได้ไงวะ <laughs> ใช่ไหมผมสอนแบบตรงๆนะครับผมสอนแบบตรงๆบางอย่าง บางเรื่องเป็น speed test เราก็ต้อง speed จริงๆนะครับนะฮะเพราะนั้นไอ้นี้เข้าใจใช่ไหมครับว่าไอ้ตัวนี้กับตัวนี้สูตรโมเลกุลเนี่ยมันเหมือนกันแต่สูตรโครงสร้างเนี่ยมันต่างกันเพราะฉะนั้นมันเป็นไอโซเมอร์กันแน่นอนแต่โจทย์ถามที่ไม่เป็นก็เลยตอบคอไข่ไม่ได้เข้าใจนะครับตัวต่อไปไปลองดูต่อตัวนี้ 1 2 3 4 5 6 6 คาร์บอนเห็นไหมครับตัวนี้6คาร์บอนบางคนบอกเฮ้ยพี่ทำไมพี่เต้ไม่ดูตัวหลังด้วย โอ้2 นาทีนักเรียนครับ <laughs> นักเรียนเข้าใจผมนะ2 นาทีนักเรียนครับนะผมดูแค่2ตัวพอแล้วรู้ว่าไม่เป็นก็ตัดออกเลยนะครับตัวต่อไปนี้คาร์บอน6นะครับไฮโดรเจนในกี่ตัวไม่ต้องสนแต่สนแค่ว่ามันโดนหักกี่ตัวนะครับเห็นไหมครับมันมีวงสามเหลี่ยม1วงเฉพาะวงนี้หักออกไป 2H แล้วมีพันธะคู่อีก1พันธะพันธะคู่หักออกไปอีก 2H วงหักไป 2H พันธะคู่หักอีก 2H รวมกันเป็นหัก 4H นะครับสารตัวนี้โดนหักออก 4H นะครับตัวต่อไปนับครับ1 2 3 4 5 6 6 คาร์บอนเนี่ยนะครับสารตัวนี้มี6คาร์บอนไฮโดรเจนกี่ตัวไม่ต้องสนครับไฮโดรเจนกี่ตัวไม่ต้องสนสนแค่ว่ามันโดนหัก H ออกกี่ตัวพอนะครับตรงนี้เห็นไหมครับพันธะ3พันธะ3หักไฮโดรเจนออก4ครับนักเรียนนะครับเพราะนั้นนักเรียนเห็นไหมครับว่าตัวนี้กับตัวนี้นั้นเห็นไหมครับตัวนี้กับตัวนี้นั้นสูตรโมเลกุลเหมือนกันเป๊ะเลยครับสูตรโมเลกุลเหมือนกันเป๊ะแต่สูตรโครงสร้างนั้นต่างกันโดยสิ้นเชิงเป็นวงกับไม่เป็นวงเห็นไหมครับชัดเจนเลยนะครับเพราะนั้นตัวนี้กับตัวนี้สูตรโมเลกุลเหมือนแต่สูตรโครงสร้างต่างเป็นไอโซเมอร์แน่นอนนะครับข้อคอควายก็ตัดทิ้งอีกนะครับตอนนี้เหลือแต่งองูกับจอจานแล้วครับแต่โดยส่วนตัวผมนี่ผมเคยเจอบางคนบางท่านเนี่ยเขาเก่งชีวะมากๆเขาเห็นตัวนี้ปั๊บเขาตอบงองูได้เลยนะครับ <laughs> บางคนบางท่านมันเด็กบางคนมันเก่งนะครับจำน้ำตรงน้ำตาลได้หมดเนี่ยเก่งเก่งจริงๆนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้เก่งชีวะขนาดนั้นถ้าเป็นผมอยู่ในห้องสอบจริงนะผมก็คงจะต้องเช็คงองูก่อนนะครับตัวนี้กับตัวนี้เนี่ยพอเห็นด้วยตาปั๊บนักเรียนครับมัน มันรู้ทันทีเลยว่า มันเป็นรูปเดียวกันนะครับ <laughs> นักเรียนมองออกไหมนะครับนี่มันกวนนะเนี่ยรูปนี้กับรูปนี้เนี่ยเราไม่ต้องนับเลยโครงสร้างเนี่ยไม่ต้องนับส่วนโมเลกุลเลย คือไอโซเมอร์เนี่ย คือรูปมันต้องต่างกันนะครับแต่รูปนี้กับรูปนี้เนี่ยมันรูปเดียวกันเลยครับนี่มันไม่เป็นไอโซเมอร์นะครับเนี่ยนะครับถ้านักเรียนไม่เชื่อนะครับบางคนเนี่ยมองรูป3มิติไม่ออกนะครับเดี๋ยวผมจะ ก๊อปปี้รูปนี้ให้นะครับผมจะก๊อปปี้รูปนี้ให้ดูเลยนะเอาให้ชัดๆไปเลยนะครับแล้วก็ OH แบบนี้นะแล้วก็ CH3 แบบนี้นะแล้วตรงนี้ก็เป็นพันธะคู่สลับพันธะเดี่ยวนะครับนี่ผมไม่ได้โกงนะผมจับรูปนี้ออกมาเห็นไหมครับนี่รูปนี้นะเห็นไหมครับผมดึงออกมาแบบนี้ปั๊บแล้วนักเรียนดูตามผมนะผมจะจับรูปนี้หมุนนะครับจับรูปนี้หมุนนะครับปื๊ด ชึบน่า เป๊ะเลยครับ <laughs> เข้าใจใช่ไหมเป๊ะเลยครับถ้าบางคนยังมองไม่ออกแต่ผมเชื่อนะว่า พี่ม.6 ถ้ามาดูเรื่องนี้เรียนเคมีอินทรีย์มาแล้วมันมองออกมันแค่จับแล้วก็หมุนนะครับจับแล้วก็หมุนเพราะฉะนั้นรูปนี้กับรูปนี้นี่คือรูปเดียวกันครับรูปนี้กับรูปนี้คือรูปเดียวกันเลยแค่จับหมุนนะครับแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นแบบนี้ไม่ใช่ไอโซเมอร์ครับแบบนี้เขาเรียกรูปเดียวกันนะครับโจทย์ถามข้อที่ไม่ใช่ไอโซเมอร์พอดีเห็นไหมครับก็เลยตอบงองูได้เลยนะครับเสร็จเรียบร้อยก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับแต่ส่วนใครที่เห็นว่าจอจานเนี่ยนะครับก็ไม่ใช่ไอโซเมอร์เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเพราะว่านับคาร์บอนนับอะไรผิดนะครับลองนับดูดีๆมันเป็นนะครับนะแต่งองูเนี่ยไม่ใช่แน่เพราะรูปนี้กับรูปนี้เป็นรูปเดียวกันนะครับเสร็จเรียบร้อยสำหรับข้อที่42ก็ไม่ได้ยากไม่ได้เกินหลักสูตรนะครับตรงตามหลักสูตรสสวทเป๊ะเลยเจอกันใหม่ตอนหน้าครับสวัสดีครับ